ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับ ก็ เด่นงวดนี้ได้ ห้ากับแปดนะครับ ห้ากับแปด ก็จะมี ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าสี่ นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดสี่ นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ ก็ใครจะแคปไว้ดูแคปไว้ได้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง เอช ไอ Channel เลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็เด่นห้ากับแปดนะครับ งวดที่แล้วให้เด่นหก หกกับเจ็ดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปที่หกศูนย์นะครับ โชว์นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผิดกฎ เมื่อวาน ก็นั่นไปแล้วนะครับ นี้ไปจะพยายามไม่ให้ผิดกฎชุมชนนะครับ ก็เลขนำโชคนะครับ วันนี้ ให้แปดศูนย์สองนะแปดศูนย์สอง แอดจะพูดเอานะครับแอดจะไม่ให้ใส่ย้อนหลังงวดที่แล้วให้ห้าสี่หกนะครับ เข้าไปที่หกศูนย์นะครับงวดที่แล้วเข้าไปที่หกศูนย์เนาะ การแปดริ้วนะครับสองหนึ่งสี่นะครับสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่นะครับงวดนี้จานแปดริ้วไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับจานแปดริ้ว งวดที่แล้วให้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าก็มาที่เก้าสองนะครับ แต่จับคู่ไม่มีเก้าสองนะครับไม่มีเก้าสอง สามตัวเข้าตลอดนะครับสามตัวนี่เข้าตลอด เลขประจันบานนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใต้นะครับให้ห้ากับหกนะครับห้ากับหก ข้างบนให้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ พอมาหน้านี้ของเรานะครับหน้านี้ของเราใครจะแคปไว้แคปไว้เลยนะครับ โน่น ใครจะแคปไว้แคปไว้เลยนะครับหน้านี้นะครับ ถ้าเราจากหน้านี้ก็ได้นะครับตัวเด่น ไปกันต่อนะครับ เด่นสิบหน่วยนะครับหนึ่งหกเจ็ดเก้านะครับหนึ่งหกเจ็ดเก้าเนาะ เด่นท้ายนะครับ ตรงงวดที่แล้วให้สองสองแปดหกสี่นะครับก็มาที่สองนะครับมาที่สองเนาะ ไม่มีสองเก้านะครับ ข้างล่างหลุดนะครับข้างล่าง เลขปลดนี้ให้ศูนย์กับแปดนะครับงวดที่แล้ว ตัวนี้ให้หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหก งวดที่แล้วให้ศูนย์กับแปดนะครับ เลขปลดนี้แต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะครับพอจับคู่เข้านะครับเลขปลดหนี้งวดที่แล้วนะครับ เข้าไปที่ศูนย์หกนะครับล่าง ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะมาต่ออีกก็ได้นะครับเลขปลดหนี้นะครับ แคปไว้ครับ ก็ไปกันต่อเลยไปกันต่อเนาะ ทีเด็ดหกอาจารย์นะครับงวดนี้ให้หนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่ง หกนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหกนะครับศูนย์หนึ่งห้านะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนล่างนะครับหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามนะครับหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะครับ หนึ่งเด่นมาที่หกกับเจ็ดนะครับหกสามหกแปดหกห้าหกเก้า เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ แคปไว้เลยนะครับใครจะแคป นิวเขาย้อยนะครับนิวเขาย้อยงวดนี้ให้หนึ่งหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง สองแปดสองห้า สองหกสองเจ็ดนะครับ หนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกแล้วก็หนึ่งสองเจ็ดนะครับ ส่วนล่างให้หกกับศูนย์นะครับดึงเด่นมาที่ศูนย์นะครับ ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์จะยังอยู่หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจนี่มาที่เด็ดนะครับงวดที่แล้วเข้าไหมเอ่ย ขอดู งวดที่แล้วหน่อยนะครับ งวดที่แล้วมีหกศูนย์นะครับ ใครที่ตามก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็เห็น เอฟ ซี บอกเข้ามาหลายงวดติดนะครับ ก็งวดนี้นะครับ สามแปดห้าเก้านะครับสามแปดห้าเก้าเนาะ ให้ดูสักหน่อยนะครับงวดที่แล้วเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเก้าสองกับหกศูนย์นะครับ มางวดนี้นะครับโชว์นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎ ตามต่อนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับ งวดนี้ก็ตามต่อนะครับ ก็สามแปดห้าเก้านะครับดึงเด่นมาที่สามกับห้านะครับเด่นสุดสามนะครับ ผู้เด่นนะครับสามหนึ่งสามหกสามศูนย์สามเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งห้าหกห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ แปดหนึ่งแปดหกแปดศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ส่วนบนนะครับแปดศูนย์หนึ่งนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง เด่นสุดศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง ผู้เด่นนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งสี่นะครับแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ส่วนเก้านะครับก็จะมีศูนย์เก้านะครับ แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ศูนย์สี่นะครับ แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ชุดกันนะครับแปดเก้านะครับ แปดหกนะครับ แล้วก็แปดสี่นะครับ แล้วก็แปดห้านะครับ ก็ตามกันต่อนะครับตามกันต่อ งวดที่แล้ว หน้าปกหลังก็เข้านะครับหน้าปกหลังก็เข้าเนาะ เสียดายนะครับเอาไม่ได้นะครับเอาไม่ได้นะใครได้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ก็ ทักมาบอกกันได้นะครับ เอ่อใครจะช่วยค่าหนังสือปากกาก็ทักเข้ามาหาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ให้ไปแล้วนะครับ ผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าป้าแกนะครับเด่นเจ็ดกับห้านะครับคนนี้เด่นเจ็ดกับห้า แม่นจริงศูนย์หนึ่งสี่นะครับศูนย์หนึ่งสี่ ก็ใครจะแคปไว้นะครับแคปไว้เลยนะครับ ผู้เฒ่าป้าแก่เดี๋ยวนี้ก็เข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อย ก็มาดูกันเลยนะมาดูกันเลย หน้าถัดไปนะครับใครจะแคปไว้นะครับ พีระมิดนะครับให้ศูนย์แปดหนึ่งนะครับศูนย์แปดหนึ่ง วันที่แล้วให้หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้าไม่มีเนาะพีระมิด นี่ครับเลข ท้ายสองตัวนะครับงวดนี้ครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง แปดนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด งวดที่แล้วศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองแปดนะครับ ก็เข้าไปที่หลักศูนย์นะครับ มาดูมังกรทองนะมังกรทอง ห้าเก้าสองหกศูนย์นะครับห้าเก้าสองหกศูนย์นะครับ มังกรทองเด่นล่างนะครับ ห้าเก้าสองหกศูนย์นะครับ จ่าทรงพลังนะครับสองศูนย์สี่นะครับ ชนกันที่สองกับศูนย์นะครับชนกันที่สองกับศูนย์นะครับ งวดที่แล้วชนกันที่แปดกับ แปดกับหกนะครับ งวดที่แล้วจ่าทรงพลังให้แปดศูนย์หกนะครับก็เข้าไปที่ มาทั้งศูนย์มาทั้งหกนะครับ วันนี้ให้สองศูนย์สี่นะครับจ่าทรงพลัง ส่วนมากจะเข้าล่างนะครับ ก็ชนกันที่สองกับศูนย์นะครับชนกันที่สองกับศูนย์นะครับ งวดที่แล้วชนกันที่แปดกับหกนะครับ ก็ออกศูนย์หกนะครับ ต่อไปกันต่อนะครับใครแคปไว้ยังครับแคปไว้ยัง มามัดบันดอนนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ ไปเข้าตัวกันนะครับ สี่ตัวจะให้เจ็ดสี่ห้าเก้านะครับเจ็ดสี่ห้าเก้าเข้าไปที่เก้านะครับงวดนี้ให้สองศูนย์หนึ่งหกนะครับ มามัดบันดอน งวดที่แล้วเข้าไปที่เก้านะครับสี่ตัวมาตัวเลขระวังนะครับงวดนี้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง ระวังให้ดีนะครับเลขระวังนะครับ ประมาณหน้านี้นะครับใครจะแคปไว้แคปไว้เลยนะครับ ว่าหน้านี้แอดไม่ได้ตามนะครับ ต่อมาราชดำรินะครับราชดำริงวดที่แล้ว เต็มๆนะครับศูนย์นะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับหกเก้า สามห้านะครับหกเก้าสามห้านะครับงวดนี้ สี่ตัวมาตัวนะครับล่างนะครับ เล็งไปที่หกกับเก้านะครับเล็งไปที่หกกับเก้างวดที่แล้วเล็งไปที่สองกับสามนะครับ หนีไปขึ้นบนนะครับ ขึ้นบน งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะครับ งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะครับอันนี้รางวัลที่หนึ่งสองตัวนะครับเข้าบนล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าไปที่สองเก้านะครับเด่นสองกับสี่นะครับวันนี้เด่นแปดกับศูนย์นะครับ ล่างเด่นสามกับหนึ่งนะครับ สามกับหนึ่งงวดที่แล้วเข้าหกศูนย์นะครับ วันนี้สองตัว ไม่ติดของแอดนะครับสองตัวนี่น่าจะหลุดนะครับ แต่บนหน้าลุ้นนะครับบนหน้าลุ้นเนาะ เดี๋ยวหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ก็ จะได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างนะครับ ต่อมาหน้าปกหลังนะครับสามหนึ่งหกนะครับสามหนึ่งหก ให้เด่นหนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหกคู่โต๊ดครับ งวดที่แล้วให้สี่กับห้านะครับไม่เข้าไปเข้าที่เก้านะครับเข้าตัวกันนะครับ งวดนี้ให้สามหนึ่งหกนะครับสามหนึ่งหก แคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย แอดโชว์ของเก่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผิดกฎ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากใครสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ใครจะสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ มีปุ่มกดสมัครสมาชิกช่องนะครับ ก็ใคร จะ สนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks ครับ Super Thanks ช่วยค่าปากกาค่าหนังสือ คนละนิดคนละหน่อยนะครับสนับสนุนช่องช่องจะได้อยู่ได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ